กลับมาพบกับเดซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เริ่มเลยนะคะกับเทพอักษรานะคะ เทพอักษราต้นนี้นะคะ ด่างสวยนะคะมี3ใบนะคะ ด่างฮาร์ปด่างฮาร์ปนะคะ150 บาทรวมส่งนะคะ150 บาทรวมส่งนะคะ เทพอักษรานะคะ เทพอักษรา150รวมส่งค่ะ ต่อไปเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้ง350รวมส่งค่ะ350รวมส่งเทพสายรุ้งนะคะ มณีวาสนานะคะมณีวาสนาค่ะ มณีวาสนา380รวมส่งนะคะ380รวมส่งอยู่กระถาง4นะคะอยู่กระถาง4ค่ะ อยู่กระถาง4นะคะด่างออกเหลืองนะคะอันนี้ด่างขาวนะคะ อันนี้ด่างตรงหูเขาอะค่ะตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กระถาง4นะคะ380รวมส่งค่ะ มณีวาสนานะคะ380รวมส่งค่ะ380รวมส่งนะคะด่างนะคะอยู่กระถาง4นะคะใบที่3หลอดใหม่ขึ้นมานี่ก็ด่างสวยเลยนะคะคุณผู้ชม เจ้าสาวนะคะเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวป้ายสวยนะคะเจ้าสาวป้ายสวยนะคะ390รวมส่งนะคะ390รวมส่งอยู่กระถาง5นะคะคุณผู้ชมอยู่กระถาง5นะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์เขาด่าง2ใบนะคะ ใบนี้ด่างนะคะสวยนะคะอยู่กระถาง4นะคะคุณผู้ชมไม้สมบูรณ์มากเลยนะคะไม้สมบูรณ์มากนะคะไม้สมบูรณ์มากนะคะ ไม้สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ350รวมส่ง350รวมส่งนะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะด่างสวยแล้วนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะศิลานักปราชญ์หน้าชมพูนะคะ เกาะเกร็ดต้นน้อยนะคะอยู่กระถาง3นะคะด่างทุกใบนะคะเกาะเกร็ดต้นน้อยนะคะ160 บาทรวมส่ง160 บาทรวมส่งเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดเจน2นะคะ160 บาทรวมส่งกระถาง3ค่ะ ต่อไปเป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรนะคะอันนี้ด่างชมพูใบนี้ด่างเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะแม่เขาสวยมากเลยนะคะด่างเยอะมากเลยนะคะ ต้นนี้ด่างสวยนะคะคุณผู้ชม500รวมส่งนะคะ500รวมส่งนะคะ500รวมส่งอยู่กระถาง3นะคะ นี่ก็แม่เดียวกันกับต้นเมื่อสักครู่นะคะแม่เดียวกันกับต้นเมื่อสักครู่นะคะอยู่กระถาง3นะคะมณีล้อมเพชรนะคะด่างทุกใบนะคะด่างสวยด้วยนะคะคุณผู้ชม500รวมส่งนะคะมณีล้อมเพชรต้นที่2ค่ะมณีล้อมเพชรต้นที่3นะคะ ด่าง2ใบนะคะด่าง2ใบนะคะด่าง2ใบ400รวมส่งนะคะ400รวมส่งค่ะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรสีแดงนะคะ ขายต้น2ใบนี้นะคะ ด่างใบที่2นะคะออกด่างเหลืองนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ออกด่างเหลืองนะคะมี2ใบนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเอาลงอีกกระถางหนึ่งนะคะท่านใดสนใจต้นนี้480รวมส่ง480รวมส่งนะคะเป็นสีแดงนะคะเขาก็เลยแพงหน่อยนะคะ เขาออกด่างเหลืองนะคะใบนี้นะคะ480รวมส่งค่ะมณีล้อมเพชรสีแดงนะคะ มณีล้อมเพชรสีแดงนะคะปล่อยต้นเดียวนะคะ480รวมส่งนะคะต้นนี้หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะต้นนี้หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะ450รวมส่ง450รวมส่งนะคะ เนี่ยค่ะ แม่เขาสวยนะคะต้นนี้ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านใดสนใจนะคะ inbox มาได้นะคะที่เบอร์ 0616915824 ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะไลฟ์ล่าสุดนะคะวันนี้วันที่ 7ไหม วันที่ 7ค่ะ
วันที่
คุณขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กับเดซี่นะคะ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้รวยเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ